สำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครกันหน่อยยังไม่ตกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยว
มันก็ตกแล้ว
นะฮะ มันก็ตกแล้วนะครับคุยกันหน่อยฮะสวัสดีครับท่านผอ.สุราษฎร์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณรัชพลแล้วก็คุณพัฒพงศ์ครับ
พัฒพงศ์ครับครับ
ตอนนี้ฝนเริ่มซาซาไป
นะครับ
ยังมั่นใจไหมว่าปีนี้เอาอยู่
เออ
อืม ไม่ซาแล้วครับ เพราะว่าคงเริ่มเข้าหน้าฝนครับ
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะแล้วน่าจะมาหนักในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนี่ใช่ไหมท่านผอ.
ประมาณฝนก็ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยตามพยากรณ์อากาศเนี่ยก็ฝนก็จะลดลงครับ ประมาณเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยอยู่ประมาณสัก30-40%ของพื้นที่ครับ
ครับ
อืม
ครับนะฮะทีนี้การเตรียมการของกรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็ได้ติดตามอยู่เนืองๆเนี่ยทั้งเรื่องของการลอกคลองนะฮะเรื่องของการลอกท่อนะฮะ
ครับ
เส้นเลือดฝอยอะไรเขาอ่ะ
ใช่เรื่องของการ ดูไอ้จุดระบายน้ำพื้นที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของจุดเสี่ยงนะครับตอนนี้ความคืบหน้ามันไปถึงไหนกันยังไงครับ
ครับ ก็คือ เอาเรื่องพยากรณ์ฝนก่อนนะครับ โดยภาพรวมของประเทศเนี่ยคาดว่าในปีนี้เนี่ยจะมีฝน
นะ
มากขึ้นประมาณ 10% นะครับ
อืม
อันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาท่านประกาศไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ท่านผอ.
ครับใช่ครับ
ครับ
อันนี้ในส่วนของจุดเสี่ยง
อืม
น้ำท่วมขังเนี่ย ก็คือ ท่านพอท่านผู้ว่าชัชชาติท่านมารับตำแหน่งในปี 65 เนี่ยปีนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักพอดีนะครับ หลังจากจบปี 65 แล้วเนี่ยท่านก็ให้มาถอดบทเรียน ว่า
ครับ
มันมี จุดเสี่ยงน้ำท่วมขังเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเราก็มาถอดบทเรียนแล้วเนี่ยพบว่ามันมีอยู่
อืม
737 จุด นะครับ
อืม
มันก็จะมีจุด
ครับ
เสี่ยงเรื่องน้ำฝนอยู่เนี่ยประมาณ 617 จุด แล้วก็มีจุดเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมหรือน้ำหนุนตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกประมาณ
โอ้โห
120 จุดนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าในปีนี้เนี่ย จากที่ท่านได้ อนุมัติงบประมาณหรือได้ดำเนินการไปในปี 66 แล้วจนกระทั่งต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ย เราแก้ไขไปได้แล้วประมาณ 278 จุดครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
จากภาพรวม
ครับ
737 จุดครับ
อ่า นะฮะหมายถึงว่าทั้งพื้นที่ในแล้วก็จุดที่อยู่บริเวณโดยรอบแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยใช่ไหมรวมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งสองส่วนนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับนะครับแล้ว ระหว่างนี้ก็ดำเนินการปรับ กันไปเพื่อลดจุดเสี่ยงให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับ ซึ่งเราก็มีการเตรียมความพร้อมอะครับคือในที่จริงแล้วดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับเรื่องการ
ครับ
ขุดลอกท่อขุดลอกคลองเปิดทางน้ำไหลต่างๆเนี่ยเราได้ดำเนินการไปตั้งแต่ต้นปีแล้วอย่างความก้าวหน้าในเรื่องของการลอกท่อเนี่ย
อืม
ก็จะอยู่ประมาณสักประมาณตัวเลขกลมๆแล้วก็ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องลอกท่อนะครับแล้วก็เรื่องลอกคลองเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก
โอ้โห
73% นะครับ
อืมครับ
จุดทางน้ำไหลก็อยู่ตัวเลขใกล้ๆกันประมาณ 70-75% เหมือนกันซึ่งเราคาดหวังว่าเราคาดการณ์นะครับไม่ใช่คาดหวังครับว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนาครับทั้งหมดครับ
อืม โอ้นะฮะสิ้นเดือนนี้นี่หมายถึงว่าจะแล้วเสร็จหมดทั้งกรณีคลองกรณีท่อเลย
ใช่ครับ
หรือรวมถึงจุดเสี่ยงด้วย โอ้
จุดเสี่ยงเนี่ยเป็นจุดที่เราเฝ้าระวังครับก็คือจุดพวกนี้เราก็จะเตรียมทั้งคน
ครับ
เตรียมทั้งมีการเบื้องต้นเนี่ยคือไปลอกท่อลอกคลองนะครับแล้วก็เราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
สูบน้ำอ่า
หากเกิด เหตุฝนตกในจุดที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีหน่วยเบสเข้าไปแก้ไขปัญหาเรามีตัว
อืม
เครื่องสูบน้ำชั่วคราวที่สามารถที่จะเข้าในพื้นที่ได้เร็ว เรามีการเตรียมการกรณีที่มันตกหนักแล้วประชาชนไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้เราก็จะมีหน่วย มีรถไปรับส่งชั่วคราวเพื่อให้การเดินทางได้สะดวกครับเรามีหน่วยที่จะไปกรณีเกิดรถตายเช่นถนนแจ้งวัฒนะอย่างเงี้ยครับเวลาตกหนักๆ ก็จะตามมาด้วยรถตายเราก็จะมีหน่วยไปช่วยเข็นรถไปช่วยอำนวยความสะดวกในการแก้ไข
ครับ
อะไรต่างๆนะครับเราก็จะมีการเตรียมพร้อมทั้งเครื่องมือทั้งเครื่องจักรทั้งรถแล้วก็เรามีการตั้งศูนย์
อืม ครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระดับเขตทั้ง50เขตนะครับเพื่อจะให้มีเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมคนเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆซึ่งณวันนี้เนี่ยเราได้มีการวางแผนและเตรียมพร้อมไว้ทุกจุดแล้วครับ
ครับนะครับ
อืม ได้เห็นบอกมีไอศูนย์ center ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเทคโนโลยีที่แบบดูcontrol Data ทั้งหลายนี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยมีความคืบหน้าไปเยอะยังฮะ
อันนี้เป็นศูนย์ป้องกันน้ำท่วมครับของสำนักการระบายน้ำครับของผมเองนะครับอยู่ที่ชั้น6นะครับซึ่งเราก็ทำงานตลอด24ชั่วโมงครับ
อืม
ในองค์ประกอบ
ครับ
อืม
ของศูนย์ป้องกันน้ำท่วมตัวนี้มันจะมีงานหลักๆอยู่ก็คือมีเรดาร์ตรวจฝน เรา
อืม
มีเรดาร์ตรวจฝนเราก็จะทราบว่าฝนมันจะเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย มันก่อตัวตรงไหนจะใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะมาถึงบริเวณไหนต่างๆพอเราได้ข้อมูลจากฝนปั๊บเราขั้นตอนต่อมาเราก็แจ้งเตือนประชาชนเลยอาจจะเกิดฝนบริเวณนี้นะถ้าท่านมี
อืม
จะต้องไปไหนหรือว่ามีภารกิจอะไรก็จะต้องหลีกเลี่ยงหรือท่านหนักก็ให้ท่านรีบเดินทางกลับบ้าน สองก็คือพอเรา
อืม
แจ้งเตือนยังไงแจ้งเตือนยังไง
รู้ว่ามันจะเกิด ก็คือแจ้งทางสื่อครับ FM ก็ทางจสร้อย FM 91 การติดต่อสื่อสารของกองประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครตัวศูนย์เราก็มีการกระจายข่าวมีอะไรไปทางสื่อสารมวลชนครับ
อ๋ออืม อืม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 
อืม นะ
ครับหลังจาก
ครับ
ครับครับ
เราทราบฝนแล้วว่ามันจะตกอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นหน่วยเราล่ะเราก็จะมีการเตรียมพร้อมล่ะเช่นมันจะเข้ามาที่เขตหนองแขมเราก็บอกอีกประมาณ1 ชั่วโมงจะถึงเขตหนองแขมนะ ต่อมาเดี๋ยวจะมาที่บางกอกน้อยนะแล้วจะข้ามฝั่งมาที่บางซื่อ
โอ้
มาบางเขตอะไรต่างๆทุกหน่วยต่างๆก็จะรับทอดกันแล้วก็จะเตรียมคนเตรียมจุดอะไรต่างๆรองรับกันอันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมของกรุงเทพมหานครในการแก้ไขปัญหาฝนตกครับ
อืม อื
ครับนะครับ
ครับศูนย์ตัวนี้ก็จะ
ม
เรื่อง
เป็นครับ
ครับ เชิญฮะ
เชิญครับ
ครับคือผมจะถามนิดนึงนะฮะไอ้หลายคนก็ถามมาเนี่ยบอกว่าไอ้จุดเสี่ยงเนี่ยนะฮะเป็นจุดเสี่ยงเนี่ยมันต้องตกเท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่าจุดเสี่ยงอะปริมาณ
ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นทั้ง ครับ
ขังขัง
น้ำมันเท่าไหร่ มัน150 160หรือมันเท่าไหร่แล้ว ประสิทธิภาพในการระบายเท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่าโอ้โหเรามีประสิทธิภาพที่เราลอกคลองมาที่เราลอกท่อมาเนี่ยมันสามารถมันบอกประชาชนได้ไหมฮะว่าตกเท่านี้นะไม่เกิน5 นาทีหรอกระบายหมดอะไรอย่างเงี้ย ท่านผอ
ครับ ที่จริงเอาเรื่องระบบออกแบบก่อนดีกว่าครับคือท่อ ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเราออกแบบให้รับฝนได้ประมาณ60มิลลิเมตรใน1ชั่วโมงที่คาบการเกิด
ครับ
ที่2ปีครับส่วนคลองเนี่ยเราก็จะเพิ่มขนาดเข้าไปเป็นประมาณ80มิลลิเมตร
อืม
ใน1ชั่วโมงที่คาบการออกแบบเป็น5ปีหมายความว่า ถ้าตกเกิน60เนี่ยมันจะต้องมีน้ำจะต้องมีการท่วมขังในถนนเพื่อรอการระบายเนื่องจากว่ามันเกินความสามารถของท่อที่เราออกแบบไว้นะครับ
อืม คือถ้าเกิน 60เนี่ยท่วมถนนแน่แหละถูกไหมฮะน้ำนองถนนแน่แหละ
ก็จะมีคำถามว่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
อืมอืมอืม ครับนะแล้วสมมุติเอาสักถ้าเราพยากรณ์กันได้เอาสัก140นะฮะปกติจะไม่ถึงขนาดนั้นหนักๆนี่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ120ได้ไหม
อันนี้ อ๋อ
ท่านผอครับ
ปีที่แล้ว140ที่หน้าศาลอาญาครับตกท่วมตั้งแต่ท่วมตั้งแต่ประมาณ6
อ้าว
ทุ่มไปถึง6 โมงเช้าครับ
โอ้โห
ประมาณ ครับ
140นี่ใช้เวลาเท่าไหร่
เราคาดว่าเราใช้เวลาไม่น่าจะเกิน6 ชั่วโมงคือท่านผู้ว่าให้นโยบายว่าไม่เกินข้ามคืนครับคือเช้ามาต้องแห้งนะครับเราก็ระดมกันวันนั้นเราก็ระดมกันเช้าก็แห้งนะครับ
อืม
ก็คือมันตกหนักมากวันนั้น140มิลก็
ครับ โอ้
แถวถนนวิภาวดีเนี่ยท่วมมาตั้งแต่หลักสี่ถึงดินแดงเลยครับแล้วก็
อืม
อืม
รัชดาภิเษกก็หนัก นะครับแล้วก็วันนั้นเราก็ ช่วยกันระบายได้พอเช้าก็แห้งคลี่คลายก็ สามารถ รถลาก็สามารถ ไปมาได้ครับก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ให้เกินข้ามคืนแต่ถ้า60นิดๆ60ถึง80เนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนี่ยเราแห้งแน่นอนครับ
อืม แห้งหมด
เต็มที่ก็ไม่เกิน3ชั่วโมงครับ
อืม
เพราะเรามีการเตรียมการเรามีการขุดลอกคลองเรามีการลอกท่อระบายน้ำเรามีการเตรียมการนะครับครับ
อ๋อครับครับ อืมอืม ได้ครับได้ครับนะฮะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันนะฮะอย่างสม่ำเสมอแหละ
ครับ
ขอให้ความ
นะฮะ
ได้ครับ
อุ่นใจได้ว่าไม่เจอน้ำท่วมใหญ่ๆนะ
อืมโอกาสเจอมีไหมฮะท่านผอ
จริงแล้วถ้าใหญ่แล้วเราก็มีความมั่นใจว่าไม่ให้เกินข้ามคืนนะครับ
เออ
ถ้าใหญ่เนี่ย
อืม
เออ
คือระดับ120ถึง140 มิลเหมือนปีที่แล้ว
ไอ้ประเภทฝนพันปงพันปีมาเนี่ยต่อให้มาก็ยังไงก็ระบายได้เร็วละ
เออ อ่า
อืม
นะครับ
มั่นใจว่าได้เร็วแต่ว่าถ้าเกิน150ขึ้นไปเนี่ยมันเกินความสามารถของไปหลายเท่าครับแต่ว่า
อ่า
ครับเข้าใจ
พยายามว่าจะไม่ให้เกิน
นะฮะโอ้ 150นี่ก็ต้องตัวใครตัวมันละ
จะ โอ้ตัวใครตัวมันแล้วครับก็ครับ
นะครับวัน นี้ขอบพระคุณนะฮะท่านผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับท่านผอ.
ครับครับ
สุราษฎร์ครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับนะฮะ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดี
คุณสุราษฎร์เจริญชัยสกุลนะครับ